อีกหนึ่งวัดย่านฝั่งธนที่มีเกจิอาจารย์ชื่อดังในสายเหนียว ผู้ที่เป็นตำนานตลอดกาลต้องมีชื่อของหลวงพ่อเม่ง วัดบางสะแกใน
ครับและตอนนี้นะครับแจ็คก็อยู่ที่วัดบางสแกในนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักดีเลยก็คือหลวงปู่เม่งนะฮะพี่เล็กครับต้องบอกว่าหลวงปู่เม่งเนี่ยนะฮะนิยามของท่านเนี่ยก็คือเป็นสายเหนียวเลยแหละครับ
หลวงปู่เม่งผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในด้านวิทยาคมหลายแขนงโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่เม่งได้เดินทางฝากตัวไปเป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าเพื่อศึกษาไสยศาสตร์ชั้นสูงจึงสามารถเรียนรู้ได้อย่างเชี่ยวชาญในทุกวิชาที่หลวงปู่สุขได้ถ่ายทอดมาให้
และปัจจุบันนี้ลูกศิษย์ที่จะมากราบหลวงปู่เม่งเนี่ยนะครับเขาจะมาขอพรหรือเขาจะมาไหว้ขอเรื่องอะไรกันนะครับ
โชคลาภอะไรเขาก็ได้แต่เมื่ออาการเจ็บป่วยอย่างนี้เขาก็ได้เขาก็จะมาแก้บนแต่ว่าในปีนึงเนี่ยมันจะมีการทำบุญ
ครับ
วันมรณภาพวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภางานประจำปีของวัดวันที่หนึ่งพฤษภา
ครับ
จะแห่เอาองค์หลวงปู่เนี่ยออกไปแห่ตลาดภูอ้อมแล้วก็กลับมาบ้านเราบางสะแกในก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะแยะ
อ๋อ ครับก็คือองค์นี้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่องค์นี้เลยอ่ะพวกเราชาวชุมชนเนี่ยจะร่วมใจกันแห่หลวงปู่ก็จะทำรถดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป
เพราะว่ามีคนเชื่อว่าจริงๆคนมากราบหลวงปู่เนี่ยตั้งนะโมสามจบแล้วก็คาถาจะอยู่ตรงเนี้ยท่องตามแล้วขอท่าน
ใช่ ใช่
อยู่ที่คน
ใช่มันอยู่ที่ใช่
ถ้าสำลิดผลหรืออะไรก็ได้เลยอย่างที่
ก็ได้เลยก็แล้วก็
อย่างที่หมายปองไว้
ใช่